สำหรับโผรายชื่อครม.อนุทินหนึ่งหากดูจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายตำแหน่งหนึ่งซึ่งมีปัญหามากที่สุดมีหลายชื่อถูกโยนออกมาจนปรากฏในพื้นที่สื่อจนพลิกไปพลิกมาหลายตลบนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยข่าวจนถึงช่วงนี้ลือกันว่าเป็นพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามก่อนหน้านี้มีทั้งสุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทยพลตำรวจโทชาญชัยพงษ์พิชิตกุลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์แต่ล่าสุดกลายเป็นพลตำรวจโทรุทธพลชื่อของพลตำรวจโทรุทธพลติดโผมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเช่นกัน เรียกว่าเบียดมากับพลตำรวจโทชาญชัยในฐานะสายตรงชิดชอบบ้านใหญ่บุรีรัมย์ด้วยกันทั้งคู่สำหรับพลตำรวจโทรุทธพลตลอดชีวิตราชการเติบโตที่บุรีรัมย์มาตลอดตั้งแต่เป็นสารวัตรสอบสวนสผอ.บุรีรัมย์รองผบก.ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ผบก.ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และรองผบช.ตำรวจภูธรภาคสามโดยเข้าโครงการ Early Retire เลยได้ติดยศพลตำรวจโทเมื่อปีที่แล้วเป็นอดีตสีกากีที่คนภูมิใจไทยคุ้นเคยกันทั้งพรรคส่วนเหตุที่การหาคนมาเป็นรมวยุติธรรมรอบนี้ใช้เวลานานก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะรมวยุติธรรมดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ซึ่งตอนนี้มีเรื่องที่ ดี เอส ไอ เข้าไปสอบสวนร่วมสอบสวนคดีที่โยงถึงอนุทินเนวินและพรรคภูมิใจไทยแบบจังๆอย่างน้อยก็สามเรื่องที่ล้วนเกิดในยุคพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรมวยุติธรรมเรื่องแรกคดีเขากระโดงที่ ดี เอส ไอ พยายามทำให้เป็นคดีพิเศษโดยโยงว่ามีการฟอกเงินและเรียกให้การรถไฟมาแจ้งข้อกล่าวหาให้ ดี เอส ไอ เข้าไปสอบสวนที่เห็นชัดว่า ดี เอส ไอ ยุคทวีสอดส่องปักธงไว้ตลอดว่าจะเอาเรื่องเขากระโดงมัดคอเนวินและภูมิใจไทยให้ได้ เรื่องสองก็เรื่องคดีฮั้วสวที่ ดี เอส ไอ ใช้อำนาจตามที่บอร์ดคดีพิเศษยื่นดาบให้เพื่อสอบสวนในประเด็นอั้งยี่ฟอกเงินกับเครือข่ายการเลือกสวรวมถึงก็ยังมีคนของ ดี เอส ไอ ไปเป็นอนุกกตด้วยอีกหลายคนที่สอบเรื่องฮั้วสวเพื่อเอาผิดตามกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเรื่องที่สามก็กรณีที่ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบเรื่องที่มีการร้องเรียนว่ามีการรุกล้ำที่ดินสาธารณะเพื่อสร้างสนามกอล์ฟและสนามบินส่วนตัวในพื้นที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจน ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและอ้างว่าพบมีการสร้างรันเวย์สนามบินทับถนนสาธารณะ ซึ่งรู้กันว่าเรื่องนี้ ดี เอส ไอ ต้องการโยงถึงใครบางคนที่มีเครื่องบินส่วนตัวและมีสนามกอล์ฟแถวนั้นด้วยเหตุนี้อนุทินเนวินและภูมิใจไทยที่ดึงโควต้ารมวยุติธรรมไว้กับตัวเองตั้งแต่แรกไม่ยอมให้พรรคอื่นจึงต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้ไปเป็นรมวยุติธรรมเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้แบบเนียนๆผ่อนหนักให้เป็นเบาโดยไม่ถูกวิจารณ์ว่าการเมืองเข้าไปแทรกแซงการทำงานของ ดี เอส ไอ และต้องกล้าตัดสินใจพอสมควรเช่นเข้าไปแล้วต้องกล้าโยกย้ายล้างบางขั้วอำนาจเก่าใน ดี เอส ไอ สายพันตำรวจเอกทวีให้ราบคาบตั้งแต่อธิบดีจนถึงระดับผอ.สำนักต่างๆใน ดี เอส ไอ โดยพร้อมรับแรงกระแทกที่จะตามมาแบบไม่สะทกสะท้านด้วยเหตุนี้อนุทินจึงใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเคาะได้ว่าจะเอาใครมาเป็นรมวยุติธรรมที่สุดท้ายก็ต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ขี้เหร่เกินไปส่วนจะโดนวิจารณ์ว่าเป็นสายบุรีรัมย์เลือกมาเพื่อสะสางคดีของคนในพรรคภูมิใจไทยอนุทินคงมั่นใจว่าชี้แจงได้ จากข้อมูลข้างต้นรมวยุติธรรมเลยกลายเป็นตำแหน่งที่กว่าจะลงตัวได้เลยต้องใช้เวลานานกว่าตำแหน่งอื่น